ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายภาคมืดภาคมารทั้งหลายจอมขมังเวททั้งหลายคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกันมานะครอบครัววงศ์ตระกูลทั้งหลาย นะในทุกยุคสมัยที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกวันแคว้นดินแดน เหล่าจิตญาณของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหลายจิตญาณที่ตายลงด้วยไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหลายที่ตายลงด้วย วัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำก็ตามที นะทั้งหมดทั้งมวลนะเหล่าจิตญาณที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์คาถาอำนาจจิตที่เด็ดพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม นะให้น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม แด่การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย หนี้แรงงาน หนี้ในทรัพย์สิน หนี้บุญคุณ หนี้ต่อความช่วยเหลือ หนี้จากการใช้บารมีผู้อื่น หนี้จากสินบน หนี้จากการบีบบังคับ เอากับผู้อื่น ด้วยเงื่อนไข ด้วยข้อจำกัด หนี้ในการเบียดเบียนเอา ตั้งเอาจนเกินสมควร ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งทางกาย วาจาใจ ต่อผู้อื่นทั้งหลาย หนี้จากการเข่นฆ่าประหัตประหาร การกระทำทรมาน บีบคั้นกดดันผู้อื่น การตัดโอกาสผู้อื่นทั้งหลาย หนี้ต่อสาธารณชน คนหมู่มากทั้งหลาย หนี้จากการฉ้อฉลคดโกง โกหกหลอกลวง หนี้ต่อสังคม ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ต่อแผ่นดิน ต่อโลกธาตุ หนี้จากความพยาบาทอาฆาตแค้น หนี้จากพันธสัญญา คำมั่นสัญญา คำสาปแช่ง การครอบขันครอบครู หรือข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย หนี้จากการพร่ำสอนผู้อื่น ในศาสตร์ในวิชาต่างๆ ในสิ่งที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม สร้างความหลงวกวนสารวน ต่อลูกหลานบริวาร หนี้ต่อหมู่สงฆ์ องค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หนี้ต่อพระศาสนา ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย ในรูปแบบของหนี้แรงงานก็ดี การยักยอกเบียดบัง การลักขโมย การฉ้อโกง การเบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบ การแอบแฝง เข้ามาอาศัย การหาอยู่หากิน กับพระศาสนา ตักตวงเอาผลประโยชน์โดยมิชอบ ต่อสมบัติของพระศาสนา ต่อของสงฆ์ ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย เพื่อตนเองและพวกพ้อง หนี้จากการทำลายวัดวาศาสนา การทำลายสื่อสัจธรรมคำสอน ขององค์มหาบารมี หนี้จากการใช้อธิวาสนาบารมี ในทางที่ผิด ในการเบียดเบียน การตั้งเอา ต่อสังสารวัฏ หนี้จากการล่อลวง หรือนำพาผู้คนทั้งหลาย ให้หลงหมกมุ่นมัวเมา หลงวกวน หลงยึดติด ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นำพาผู้คนทั้งหลาย ให้ต้องจมดิ่ง สู่ความมืดมน แห่งสังสารวัฏ จนเป็นวิบากปิดกั้นปิดบัง ผูกมัดผูกพัน กลายเป็นพันธนาการกักขัง ฉุดลั้งหน่วงเหนี่ยว กีดกันขัดขวาง ต่อความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ต่อการปลงการวาง การจบตามดับตาม ต่อกิจการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่เคยติดค้าง ต่อครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ต่อสำนักนิกาย ต่อวิถีวิธีการ ต่อแนวทางต่างๆ ต่อศาสตร์ต่างๆ ต่อวิชาอวิชชา เดรัจฉานวิชา ต่อคู่กรณีกรรม เจ้ากรรมนายเวร ต่อพ่อแม่บุพการี ต่อครอบครัววงศ์ตระกูล ต่อสามีภรรยา ต่อผู้มีคุณ ต่อลูกศิษย์สาวก ต่อลูกหลานบริวารทั้งหลาย ต่อภาคทิพย์ภาคหยาบ ภาคมืดภาคมาร หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่อเวจีมหานรก จนถึงพรหมโลก ในทุกๆภาคส่วน ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอชดเชยชดใช้ ในทุกๆหนี้เวรหนี้กรรม ที่ยังคงตกค้าง ต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใด ต่อหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ทั้งที่ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ตาม ไม่ว่าจะเคยกระทำมา ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ทั้งกุศลกรรมก็ดี อกุศลกรรมก็ดี กรรมอย่างกลางๆก็ดี ที่ยังตกค้าง ในทุกแว่นแคว้นดินแดน ในทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอกรรมทั้งหมดทั้งมวล น้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ขอให้บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร ของบริวารทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร คู่กรณีกรรม และบริวารของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ พึงมีส่วน ในที่วาสนาบารมี ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มีต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี ขอให้มีส่วน ในการบวชการสละ และมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง มหากุศลอันเกิดจากการปลงการวาง การจบตามดับตาม ว่างตาม โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย รวมถึงบารมีในทุกๆทัศที่เคยกระทำมาดีแล้ว นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ในทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส โส โส